ก่อนเริ่มดูคลิปนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามช่องนี้ให้ไปถึง 1,000 subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผม ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ ไป ไว้ไอ้พวกลงช้าลงช้าไว้
ลงเยอะเยอะ
ฮะใครเรียก
ลง
Enemy real close. About time we got ourselves
ชิดเรามีชิดเรามีชิดเรามี
Extended energy mag here. Level 3.
Phoenix kit here.
ลงล่างแล้ว
reverse
เดียวตัวเดียว
Forward.
ไม่ปืนมันหายไปไหนหมดวะ
They're shooting at me.
Attention. The call is countdown.
มันมา มันมานะมันอยู่โกดังขวา
แล้วเอ้ยมันอยู่ข้างบนหัวนี่
มาแล้วข้างบนนี้
Got company, and they're not here to sell me chickens.
อยู่บนหัวอยู่ตอนเนี้ยสองฝั่งสักฝั่งหนึ่งอ่ะมันอยู่ตรงกลางกำลังจะขึ้นมาฝั่งนี้
Ultimate's ready.
อาร์คมึงก็เยอะจริงๆเลยเกมต้องตีนโดนทีเดียวแตก
Searching forward.
ตัวก่อแตกแก๊สก่อฟ้า
แล้วก็แตกโย่
ลงล่างแก๊ส
ไม่สุดซะด้วย
19แก๊สน็อก
Ultimate's ready to go.
They spotted me. I'm taking.
โอ้โหคนเหรอ
You're in their sights.
ทำไมไม่โดดอ่ะไอ้เหี้ยลงแล้วยังปีนอยู่
Hey, amigos. This dude's not with us.
Well, Why?
Faster, faster, faster.
Good. Got my ultimate ready.
ไม่รู้ว่ายศ
Reloading.
I'm getting hit over here.
โอ้
โดนแหละ
โอ้ผมบัก
โดนสแนร์ที่มองไม่เห็นอะ
บักแสดงแล้วก็เด้ง
อ๋อเหมือนที่เองอยู่ในห้องตะคิมที่บินไปอะนะเพื่อนเอง
โอ้โหใช่ใช่ใช่กำลังจะลุมต่อยเลยบินไปไหนไม่รู้
Replicators on the way, amigos.
Gas trap deployed.
Taking damage.
ไอ้เหี้ยมันโดนบั๊กหนึ่งตัวมันโดนบั๊กหนึ่งตัวมันโดนบั๊กหนึ่งตัวไอ้เหี้ยมันลอยฟ้า What the fuck
เฮ้ยมันจะมาใส่
มันลอยฟ้าไปแล้วฟ้ามันลอยฟ้าไปแล้ว
Banishing them with the phase chamber.
เดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่มี
ก่อนหกตัวหนึ่ง
แก๊สเข้าเลือด
ก่อนแตกอีกตัว
เอาเพลงเข้าเลือด39เจ็บหลังหินนี้ตัวหนึง
Check out here. Reloading.
บ้านสองตัว
Enemy.
ผมไม่จะ finish
Med kit here. Need to recharge my shield.
เนี่ยผมบักอีกแล้วอัสเน่
ต่อแตกยศ
More enemies piling on us. I took care of the flyer.
เพื่อนแม่งบล็อกประตู
มีเฟดวิ่งไปหินตรงโน้นตัวหนึ่ง
โอเคครับ
Contact with target.
Shut door over there.
You're in their sights.
Med kit here.
เหมือนแม่งเคเบิลเลย
Reloading.
เข้าไปเหล็กแล้วก็ยิงเลย
Releasing pain.
ใช่เห็นบินไปเท่านั้นแหละเล่นไม่ได้เลยใช่ไหม
Banishing them with the phase chamber.
ไปดู มันอยู่เอ๊ะมันไปนู่นแล้ว
ฝั่งโน้นมีฝั่งโน้นมี
นั่นแหละไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละตัวที่เราเห็นนั่นแหละ
Taking heat.
เฮ้ยหลายที่เลย
ไม่เพื่อนมารับเพื่อนมารับก่อนน้ำเงินเพื่อนมาก่อนน้ำเงิน
โอเค
Fire.
ก่อนน้ำเงินแตกตัวหนึ่ง
ออกเทนก่อม่วงก่อแตก โอ้ยอาร์ตปัก
Throwing thermite grenade.
โดดแล้วเพื่อนได้ไม่ตาย
Throwing thermite grenade.
พี่ปั๊มยา
มันดาบ
Looks like we got an enemy over here. Under fire here.
เอาแอดให้ได้เอาแอดให้ได้แอดอยู่บ้านนี้
Contact. Fire.
Charging shields. Come on.
พี่ตัวหนึ่ง
ฉีดยนละ
สองตีนเลยบ้านพี่
Papa, Luis, Julian,
ไอ้เฮีย เลดก็เกาะแตก
watch over me.
Opening fire.
แม่งมึงวอยกันเก่งจังวะ
บอยบอยบอย
Flashing back, ahora.
น็อกเลยน็อก
Contact.
โอเคมีแอดปั๊มยาอยู่อะ
Recharging my shields.
ไว้อยู่นี่ไงแอด
Stay on lookout.
Void running.
อะไรวะเนี่ยมันดูมั่วจังวะ
แตก แอดน็อก
สวยครับตีใหม่มา
หลังมา
ที่ใหม่มาที่ใหม่มา
รับหน่อย
My ultimate
พยายามอยู่พยายามเบรกให้พยายามเบรก ให้
Activating phase chamber.
I remember the day.
เบรกให้อยู่เบรกให้อยู่
You're in view of the enemy.
ล็อกหนึ่งอะที่เห็นอะ
ไม่มีแบตเลยว่ะ
ไม่มีเหมือนกันไม่มีเหมือนกัน
เยอะปั๊มหน้านะ
นี่กัน เดี๋ยวทำให้พี่เดี๋ยวทำให้
มี jump pad ปะมี jump pad ใกล้ๆปะ
เออเล่นลงมันไม่มีตรงนั้นมันเลย
มันปั๊มยาอยู่
Two. Beginning ring countdown.
อ่ะพี่ฟินิชแอด
Found an enemy.
เร็ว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 พี่เร็ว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 
เดียวมั้งตรงนั้นอะ
Giving my shields a recharge.
I still can't forget
Killed an enemy.
พี่เอ็มมาร้องเพลงอะไรให้ฟังดี
even one day.
มันรู้อ่ะพี่มันรู้อ่ะที่ฉลาดอ่ะ
วะเนี่ย พี่เอ็มครับ
ล่างตัวหนึ่งไอ้ตีใหม่
ใช่มันตีใหม่อันนั้นอะ3ตัวครบ
Eyes are open
It's nothing.
เอาขาวตัว
But the soul is nothing.
โอ้ยพี่เอ็ม
หลังคา ตัว
I need shields.
อ้าวโถเอ้ย
แล็บกรอบฟ้า
Target.
ดูดิ เขาก็ไม่ตรงไม่ตอบเลยเนี่ย
reverse ไปละ FADE ก่อแตกล่าสุด
โอ้ผมโดนซ้อนโอ้ไม่น่ายิงให้แผ่นทิ้งเลย
เอ้ย
Searching forward. My ultimate's ready.
จัดการให้ อยู่พี่ หนึ่งกันเลยหนึ่งกันเลย
เย็น
Enemy down.
สวยเข้ามาในบ้าน
ล่าสุด FADE ก่อแตก
บ้านตวง
เจ็บเปิ้ล
เฟดก่อแตก
ไปไหนแล้ว
I need to flash back.
You're in view of the enemy.
เอ็นก่อจะแตก
Found an enemy.
เอ้า
Another enemy. Respawn beacon
ยังไง
ออกเทนก่อแตกเข้าตีสอง
here. Unleashing. Recharging my shields.
ท้ายตัวท้าย
Stay on.
ออกไม่ได้ติดประตูผม
คาบ้าน
ลงมาแล้ว
Under fire here. Searching forward.
เชี่ยรู้สึกเหมือนโดนที่อื่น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 
ไม่มายศ ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
I need health.
Attention. The Coliseum is now closed.
Giving my shields a recharge. Un toque. Healing.
ออกไปได้
Recharging my shields.
ทำไม
Stay on lookout.
ในทวิตมีแต่ Warzone
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คน้
<laughs> มันกำลังมาแต่ใครมาร้องเพลงให้กูฟังกันใน Discord วะเนี่ย โอ ย
ใจ
ช่วยด้วย มีจริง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 อยู่บ้านบนอยู่บ้านบน อ้าวเฮ้ย
หลัง
Hostile right here.
โอเคก็แตกโอเคน็อก
ล้มไปแล้วล้มไปแล้วอีกตัวหนึ่งโดนยศขังสองตัวเลยสองตัวเลย
Unleashing phase chamber.
แลบก็แตกแลบก็แตก
Searching forward.
แล้วเกาะแตก
ให้ทำ
อะไรปะน้อง
รับเกาะ
หลังไม่
อย่างไ
แตก
สะพานไม่อีก
รโปรด
เวท
นั่นแหละโอเคมัน
เปลี่ยนใจ
เวทบนบ้าน
แล้วอย่าไปไหนอีกเล
พี่ปั๊ม
Enemy.
ตายตายตาย
ย ก็ชีวิตจะเป็นกัน
แอดหน่อฟ้าก่อแตก
ใจ
แตกแล้วเหรอ
ไม่รับฟัง
ไอ้บนเต่ามีเหรอวะไอ้เหี้ยกูจำชาร์จและไอ้สัตว์
โปรดกับคำที่บอกมาว่า
ใครมันร้องเพลงวันนี้ ช่วยเราทุกคน
We got a minute left before this land is scorched.
จะไป
บนเต่า
Watch yourself.
ดูนะระดับความแม่นระดับ100
รู้ไหมนาที
Throwing Arc Star.
ที่
I'm flashing backward.
ปากดีปากโอ้
ฟัง
เต่ามีนะยศ
โหไม่ปากอะไรวะ
พูดลามันก็เหมือนโลกใบนี้มืด
Med kit here.
ขึ้นเต่ากันเถอะเอ้ย
ไป
Extended light magazine here, level
พี่โดดได้ 3 ทีอ่ะอาจจะถึง
ฉันจะอยู่
3.
คนเดียวนะ
อย่างไรถ้าหัวใจ
ไม่ถึง
Searching forward.
ไม่ถึงไม่ถึง
มันไม่
ขนาด3 ทียังไม่ถึง
Got an extended energy mag here.
เอ้ยบินลงมาตรงเต่า
มีคนบินมา
My ultimate's ready.
ลงตรงเต่าลงตรงเต่า
For him, I'll make sure he starts looking for me.
ตายได้นะแอด
Taking damage from some payaso.
แอดอีก 1 damage พี่แล้วมันลงไปข้างล่างแล้วจะโดน snare อยู่
Taking heat.
ไงจ๊ะ
Searching forward.
เข้าวงกันดีกว่าเรา อยู่นู่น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 
Spot. Let's go to that spot.
ดูโดนกูขัง
Replicator being delivered.
มึงโดนกูขังแน่
Phase chamber out. Just try to.
บึ้มเกาะม่วง jump pad ไหม เรียบร้อย jump pad โดดข้ามหัวยศ
จำอยู่ผมจำอยู่
Void running.
เลดมา เก็บเพื่อน
Found an enemy.
ไอ้เชี่ยวงเล
แตก 4-2
ง
วงแรง
เอาเชี่ยเข้าวงฝั่งนู้นนี่หว่า
กลางหินเลย
Dropping a heat shield.
ยศเข้าวงผิดทาง หลงทาง อันนี้ไม่ได้
Hit the ejector seat.
ขอรอดวงขอรอดวง
อ้าวโอ้โหยิงได้ไงนี่
และแม้ ในสิ่งที่ฉันทำ
Healing.
เดี๋ยวปั๊มยาอยู่นะ
วัน
My time's
พี่บอส
นี้
not up.
มาลงมาแล้ว
มันอาจไม่ทำให้
ให้มันลงไป
มันลงไปยังมัน
ฉัน
Ultimate's ready.
ลงไปยัง
ได้รู้สึกดี
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ตัวแอร์ตัวหนึ่งเฟด
Searching.
ลงมาสองตัว
อยากจะขอ
ไม่สองตัวตัวเดียว
ให้เธอช่วยฟังเอา
แตกยศ
ดาบลงล่างมันดับ
ไว้
ไอ้เชี่ย มึงยังโดนอาร์คอีกเหรอพี่จะโดนอาร์ค
More enemies piling on us. Recharging my.
โอ้ยเฮียมันมาเทรดว่ะเฟด
นานเท่าไรยิ่งหมดวัน
เอาเลยยศยาวเลย
เธอ
Under fire here. An enemy. Banshee phase chamber. If anyone in my crew falls,
มาดิก็มาดิมึงเจอพยศโก
this level 4 backpack will searching forward.
เอ เข้ามาเด เข้ามาเด ไม่กล้าเหรอ
Searching forward.
แล้ว
Closing in. Only 30 left.
เออชุบมา ทำไมชุบมาทำไมอ้ามึงบอกแล้วโดนพยศโก
Another enemy down.
อีแต่เดี๋ยวขอไปเช็คบ้านมังกรก่อนเพราะมันมี
ไม่มี
jump pad ตรงนี้ ริมบ้านมันยังอยู่ได้ปะวะ
Unleashing phase chamber.
อยู่ในบังเกอร์เหรอเอ้ยอยู่ในตลาดเหรอ
อิตี้เลยนะเว้ย
ผมว่าอยู่ตลาด
มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎี
ผมว่าแอบอยู่อ่ะ
นี่อ่ะหนึ่งตัว
Firing.
คือ
ไม่ให้มึงขึ้นเอ้ามันขึ้นไปแล้วเหรอ
หกยศ
อุตส่าห์ไล่ตกไม่ให้มึงขึ้น
ยศมีชิวปยศ
Phase chamber out.
ตรงนี้สูงพอยศ
Just try to escape your fate.
ไม่มี
Searching forward. This level 4 helmet will lower my suit's cooldowns.
โอ้ใหญ่ไปพี่
<laughs> ใหญ่ไหม เดี๋ยวดูดิโอ้โห
คุ้นๆนะคุ้นๆนะ
ไอ้มุมนี้ได้อยู่ยศมุมนี้ ได้อยู่มอง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้ายังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย